โชคร้ายมากนะฮะ ข้อนี้ต้องแปลหมดเลย เพราะใน choice ทุกข้อเป็นอะไรหมด เป็น adjective หมด รู้ได้ไง เพราะว่า us มักจะเป็น adjective or ic us less full able ใช่ไหม able ก็มักจะเป็น adjective อีก 2 ข้อก็ adjective หมดแหละ เพราะถ้าเกิดวัดความหมายเนี่ย เขามักจะให้หน้าที่ของคำเหมือนกันหมดเลยมาให้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องแปลครูเบิร์ตเฉลยเร็วๆก่อนนะ ตอบเป็นข้อหมาน้อยนะครับคำแรกเลยฮะ spacious จะแปลว่ากว้างขวางมีพื้นที่มากเลย บ้านครูเบิร์ตเป็น spacious house โหยเดินแล้วหลงอะหรือ spacious room ห้องที่กว้าง เช่นคอนโด100ตารางเมตรอย่างเงี้ย spacious กว้างขวางมีพื้นที่มากเลย spacious กว้างขวางมีพื้นที่มาก ส่วน temporary จะแปลว่าชั่วคราวไม่ถาวรนะ temporary job งานทำชั่วคราวพอขำๆ หรือ temporary accommodation ที่อยู่ accommodation แปลว่าที่อยู่อาศัยก็ได้ เป็นที่อยู่ชั่วคราว เดี๋ยวก็ต้องย้ายละ temporary ชั่วคราวไม่ถาวร temporary ชั่วคราวไม่ถาวร ส่วน responsible แปลว่าที่มีความรับผิดชอบฮะ responsible employee พนักงานที่มีความรับผิดชอบในเรื่องนั้นเรื่องนี้ หรือ environmentally responsible ความรับผิดชอบที่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ย responsible ที่มีความรับผิดชอบ responsible ที่มีความรับผิดชอบ อุ้ยศัพท์คำนี้ดูยาก unprecedented จะแปลว่าที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย เช่น unprecedented event เหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตอนป .3 เนี่ยครูเบิร์ตชอบอึราด แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งอึราดทนไม่ไหว แล้วปรากฏเพื่อนยังไม่ทราบ ก็เลยปกปิดหลักฐานโดยการเอาอึมาใส่ในกระเป๋าเสื้อนะฮะ คราวนี้เพื่อนแตกกระเจิงเลยนะฮะ แล้วอาจารย์บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ unprecedented event ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่มีอึอยู่ในเสื้อนักเรียนนะฮะ หรือ unprecedented situation สถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ เราต้องแปลโจทย์นะ ไม่แปลก็ไม่ได้นักเรียนเขาวัดความหมายอย่างเดียวอะ่ะเขาบอกแบบนี้ the อะไรไม่รู้ growth แปลว่าการเติบโต in the technology sector has led led คำนี้มาจากคำว่า lead ที่แปลว่านำไปสู่ฮะ lead led led อันนี้เป็น verb ช่อง 3 ใช่ป่ะ to a surge แปลว่าการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลย surge การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว surge การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว in demand for skilled software engineers เขาบอกว่าการเพิ่มขึ้นอย่างทำไมทางด้านเทคโนโลยีฮะ มันนำไปสู่ความต้องการอย่างรวดเร็วอ่ะ ความต้องการอย่างมากเลยนะ ในตัววิศวกรด้านซอฟต์แวร์ที่มีทักษะ คือบริษัทต่างๆ ก็อยากจ้าง วิศวกรซอฟต์แวร์ที่มีทักษะ เพราะเทคโนโลยีมันพัฒนาอย่างรวดเร็วใช่ไหมต้องตอบเป็นข้อ D dog ฮะ การเติบโตอย่างไม่เคยมีมาก่อนทางด้านเทคโนโลยีนำไปสู่ความต้องการวิศวกรซอฟต์แวร์ที่มีทักษะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแหละ บริษัทต่างๆ ก็อยากได้วิศวกรซอฟต์แวร์ที่มีประสบการณ์นะครับ ตอบเป็นข้อ D dog กว้างขวางชั่วคราวที่มีความรับผิดชอบยังไม่ตรงนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ